คาถาโชคลาภพระฉิมพลี คุณแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติม
ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ พระบารมีมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้า พร้อมทั้งบารมี พระสีวลี พระอรหันต์ ผู้เลิศทางโชคลาภที่สุด แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม และพระอินทร์ ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ ผู้เป็นเจ้าของคาถาโชคลาภพระฉิมพลี โปรดมารับฟังการสวดมนต์ พระคาถาโชคลาภพระฉิมพลี ของข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ในการสวดมนต์นี้ ให้กับเจ้าของคาถาทุกๆพระองค์ เทวดาเทพพรหมทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร บุพการี ผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย โปรดมาอนุโมทนาบุญนี้ ขอแม่ชีบุญเรือน และเจ้าของคาถาทุกๆพระองค์ โปรดเมตตา ประทานพรให้ข้าพเจ้า ให้มีโชคลาภด้านการเงิน การงาน การค้าขาย มีเงินทองไหลมาไม่ขาดสาย ปลดหนี้สินเร็ววัน พลิกชีวิตที่ตกต่ำให้พุ่งผงาด อันว่าโรคภัยไข้เจ็บป่วย ความยากจนข้นแค้น เคราะห์โศกโรคภัย และคำว่าไม่มี ขออย่าให้ข้าพเจ้าได้ประสบเลย จะนึกประสงค์สิ่งใด ขอจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนาภวันตุเม
คาถาโชคลาภพระฉิมพลี คุณแม่ชีบุญเรือนโตมบุญเติมเติม